ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้าน เด็กชายชื่อนัทชวนเพื่อนๆ เล่นซ่อนแอบหลังพระอาทิตย์ตก ทั้งที่ผู้ใหญ่เตือนไว้เสมอว่า อย่าเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน เดี๋ยวผีซ่อนตัวจะมาเอาไป นัทหัวเราะ ไม่เชื่อเรื่องผีสาง ชวนเพื่อนซ่อนตามมุมมืดของบ้านร้างท้ายหมู่บ้าน เสียงหัวเราะสนุกสนานดังไปทั่ว แต่พอถึงตาเพื่อนชื่อบอลซ่อนกลับหากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ นัทเริ่มใจคอไม่ดี ตะโกนเรียกชื่อบอลทั่วบริเวณ แต่มีแค่เสียงลมพัดผ่านและเงามืดที่ดูเหมือนเคลื่อนไหว พ่อแม่ของบอลรู้เรื่องรีบไปหาหลวงปู่ที่วัด หลวงปู่หลับตาแน่น แล้วพูดเบาๆว่าเด็กมันไปท้าทายของที่ไม่ควรท้า ต้องสวดเรียกดวงจิตให้กลับมา ก่อนที่ผีจะพาไปไม่กลับ หลังสวดมนต์จบ หลวงปู่บอกให้เดินไปค้นหาอีกครั้ง ไปเจอบอลที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทั้งๆที่ต้นนี้หาหลายรอบแล้วไม่เจอ บอลลืมตาใบหน้าซีดเผือดจำอะไรไม่ได้เลย แม่และพ่อจึงพาบอลไปกราบขอบคุณหลวงปู่ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเล่นซ่อนแอบตอนพระอาทิตย์ตกอีกเลย โดยเฉพาะนัดที่บอกว่าคืนนั้น เขาเห็นเงาดำๆยืนอยู่หลังบอลก่อนจะหายตัวไปในความมืด